พล่าแซลมอนเสร็จพร้อมเสิร์ฟไปดูวิธีทำตามสไตล์พี่ Aoy กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ Aoy พาทุกคนทำพล่าแซลมอนนะคะส่วนผสมตามนี้เลยค่ะไปลงมือทำด้วยกันได้เลยค่ะแซลมอนพี่ Aoy ใช้แบบรมควันนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวพี่ Aoy เองนะไปลงมือทำกันเลยจ้าไปลงมือทำกันเลยค่ะใส่น้ำตาลใส่น้ำปลานะคะจากนั้นบีบมะนาวลงไปค่ะจากนั้นก็คนๆเลยค่ะส่วนผสมเข้ากันดีใส่ตะไคร้หอมลงไปใส่กระเทียมลงไปพริกลงไปค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะชิมรสก่อนนะคะทุกคนจากนั้นก็ใส่แซลมอนลงไปเลยค่ะแซลมอนหั่นเต๋านะคะทุกคนตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะตามด้วยใบสะระแหน่นะจ๊ะทุกคนอืมนี่เป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะพล่าแซลมอนรมควัน ขอบคุณทุกการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ